ชยาสนากตาพุทธาเชตวา มารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโย พุทธาอัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหะทเยเม อนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโย ปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุปารีนันทสีวรี เทราปัญจอิเมชาตานาราเตติรกามะมาเสสาสีติมหาเทลา วิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทลา ชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทักขิเน เมตสุตกังทชะคังปัจฉโตอาสิวาเม อังคุริมารกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยาสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันติตา ชินานา นาวรสัญยุตาสตปาการรังกตา วาตปิตตาทิสัญชาตาพาหิรัชันตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชรมัจชัมหิวิหารันตังมหิตเร สะทาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะชินตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินปัญชเลติ